ดูดวงชาวราศีกุม ผีกลัว คนกลัว ผีมันก็คือผี ครับคนมันก็คือคนครับผีมันกลัวครับผีมันเข้ามายุ่งนะครับผมเราก็ไล่มันออกไปแต่ดวงนี้ดวงเขาเรียกว่าดวงดุไอ้ดวงแข็งใหญ่สุด แข็งก็คือใครทำอะไรไม่ได้ ใหญ่ก็คือใหญ่ก็เข้ามาสิครับผมเพื่อนเล่นกูนะ ผีมันก็กลัวเหมือนกันนะบอกไว้ก่อน นะครับผมตอนที่2เอาไว้ก่อนตอนที่2นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นนี่หมอท่านได้อันนี้มา ลูกสะกดหลวงพ่อจงมาหน้าต่างนอกดูสภาพนี่สวยมากๆสภาพแชมป์ ครับแชมป์ประกวดได้ที่1หมอซันว่า แชมป์นี่ลูกสะกดหลวงพ่อจง นะครับผมหลวงพ่อจงได้มาจากเซียนใหญ่นะครับผมหลวงพ่อจง นะครับผมปี 2485 นะครับผมลูกสะกดหลวงพ่อจงเชือกเดิมดูเชือกเดิม ครับผม 4,800 บาทท่านใดสนใจทักมาครับซันนี่4289ลูกสะกดเราก็สะกดมันเอาไว้เลย มัดมันเอาไว้ นะครับผมเราก็ใส่พกติดตัวนะครับผมครับท่านใดสนใจมีอยู่อันเดียวนะครับผมสภาพแชมป์นะแต่จะเอาไม่สวยก็มีนะแต่ต้องลองก่อนเพิ่งไม่อยู่แล้วมีแต่สวยๆอันนี้สวยถอดมาจากเอวหมอซัน นะใครสนใจ นี่ 4,500 บาททักไลน์มาลูกสะกดหลวงพ่อจงบ้านหน้าต่างนอก ทำของแท้นะครับได้จากเซียนใหญ่นะครับผมทักไลน์มาครับผมโชคชะตานี้ตกตำแหน่งอะไร ตาช่างจัสติกตกตำแหน่งในดวงชะตากฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณทุกอย่างมีกฎ กฎนรกมีนะครับ ครับผมกฎนรกอ่ะเวลาท่านไปจากโลกนี้ พอคนเราไปจากโลกนี้เป็นยังไง นะครับวิญญาณก็ออกจากร่างครับผมยมทูตก็มารับไป พอมารับไปยมทูตเขาจะถาม ถ้าทำบาปกรรมมากไม่ต้องดิ่งลงนรกเลยอเวจีตามครูบาอาจารย์พูดนะหมอซันไม่ได้พูดเองนะครับผมแต่ถ้าเราไม่ทำบาปกรรมมากยมทูตจะถาม ครับผม ทำไมตอนทำ อยู่เป็นโลกมนุษย์ไม่ทำบุญ ก็ผมไม่รู้นี่ส่วนมากจะเป็นคำนี้หมอซันจินตนาการภาพส่วนมากจะเป็นคำนี้ ก็ผมไม่รู้ผมไม่เห็นผมไม่เชื่อผมไม่เห็นเนี่ย ไม่เห็นก็นู่นเลยโยมไม่ใช่ตรงไม่นู่นเลยท่านเทวดานะ ยมทูตท่านเป็นเทวดา เดินตรงไปเลย นั่นนะเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาอีกทีนั่นนะเดินลงไปข้างล่างตามตำรา เขาเขียนไว้อย่างนั้น ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนะผมตอนเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเรามีบุญแล้วเราโชคดีแล้ว อย่าลืมทำบุญทำทาน ทานศีลภาวนาเอาไว้ครบ นะผมถึงแม้ท่านจะขาดข้อไหนไปบ้างจะไปเที่ยวสาวๆไปทำอะไรก็แล้วแต่แต่กลับมาเนี่ยศีลเอาให้มันถ้วน ครับผมจะเป็นยังไงก็แล้วแต่กลับมาแล้วเอาให้มันถ้วนแล้วแต่คนมันไม่เหมือนกัน ครับค่อยๆลบค่อยๆเลือนมันสิ่งชั่วอัปมงคลค่อยๆลบไป ครับผมอย่าไปหวังอะไรมันมากอย่าไปหลง นะครับครูบาอาจารย์ก็บอกว่า กายสังขารเราเหมือนน้ำตุ้มไอ้ลูกตุ้มถุง ในข้างในมีน้ำเลือดน้ำหนอง บอกอย่าไปหลงเราเอาผิวหนังมันออกมันก็น่าเกลียด ครับผมว่าเราอย่าไปหลงแต่ก็ทนไม่ไหวสักคน ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงนี้ยิ่งใหญ่ทำตามกฎบ้านกฎเมืองท่านจะประสบความสำเร็จ ครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดูสิตกตำแหน่งชาลอตเลย ครับจะร่ำรวยออกรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านจักรวาล เอาอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์ก็ตกตำแหน่งไฮพิเทศผู้มีบุญกุศลวาสนาจะให้หมอซันทำนายอย่างแบบไหนอ่ะ ก็ต้องทำนายว่าดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดีใช่ไหมมันก็ตามไพ่ไงไพ่มันบอกว่าดีอ่ะ ครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดแล้วจะมีเกณฑ์ชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผัน ท่านเชื่อไหม ไม่เชื่อไม่เชื่อหมอซันไม่สนเพราะว่าดวงชะตาของท่านมันเป็นอย่างนั้น พระราชาแห่งเหรียญบังเกิดขึ้นแปลว่าจะได้เงินก้อนโต แม่จะไปหาหนทางตรงไหนมืดแปดด้าน ท่านมืดแปดด้านอยู่นะหมอซันบอกให้นะ คุณรีบไปทำทานเลย ทานยังไงอาจารย์เงินก็ไม่มี มีสัก200ไหม มีสัก20 บาทไหม ครับผมเดินไปท่าน้ำเนี่ยท่าน้ำเนี่ย ซื้ออาหารปลา ปลามันหิว เราก็หิวไหม หิวหมอซันก็หิวเหมือนกัน หิวเหมือนกัน หิวก็อยากกินข้าวโอ้โหอันนี้อร่อยอันนี้ก็อร่อยเวลาเราหิวไง นะครับผมเราก็หิวปลามันก็หิว เราให้ทานกับปลาก่อนเพราะว่าอะไรปลามันบริสุทธิ์ มันไม่โกหกเราหรอกว่ามันหิวหรือไม่หิวแต่ทุกคนหิวนะ เราให้ปลาก่อน เดี๋ยวเทวดาก็จะช่วยคุณ อันนี้เป็นความเชื่อนะแต่ไม่เชื่อลองดูให้อาหารปลาเนี่ย ให้ทานเนี่ย ให้เสร็จปุ๊บสวดคาถาเงินล้านด้วย เอาสามพุทธามาโอเอาสั้นๆก็นะเอาคาถาพระประเจนะ พุทธามาโอนะโมพุทธายะเอาสั้นๆไปก่อน ครับผมถ้าเดี๋ยวเก่งเดี๋ยวค่อยเอายาว ครับผมเดี๋ยวเงินมา เดี๋ยวโชคมานะครับเอาให้มันครบเอาให้มันถ้วนครบถ้วนบริบูรณ์อ่ะ ทานศีลภาวนาเอาทานก่อนอย่างแรกทานเนี่ยเป็นปัจจัยให้มีศีล ศีลเป็นปัจจัยให้มีภาวนา นะครับผมเพราะฉะนั้นเราไล่ทีละ step บอกได้เลยเดี๋ยวเจริญ <laughs> เดี๋ยวเงินไหลกอง เงินไหลนองทองไหลมา อย่าพูดผิดนะครูภาษาไทยพิมพ์มาหาหมอซัน อาจารย์ พิมพ์พูดผิด <laughs> ครูภาษาไทยขอบคุณมากครับครูภาษาไทยครับ <laughs> หมอซันสอบตกภาษาไทยนะคุณครู ตอน มีถึงเกรด4ใช่ไหม ผมได้0นับ0แต่ว่าได้4พระพุทธศาสนา <laughs> สลับกัน นะผมความชอบไงคนเราอะเรื่องภาษาไทยเราไม่ก็อันนี้นะแล้วมันก็ต้องเรียนอะใช่ไหมแต่ว่าเราลิ้นมันเป็นอย่างนี้ นะครับผมเพราะฉะนั้นในบุญกุศลวาสนาถ้าตกตำแหน่งที่ดีก็คอยดูสินะครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาทำตามกฎบ้านกฎเมืองสิ ครับผมแล้วดวงชะตาจะเปิด โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นเข้ามาประเดประดังมันต้องมีถ้าดวงท่านไม่มีอะไรดีกับเขาเลยเกิดมาโคตรจนเลยมีแต่คนเกลียดมีแต่คนสาปแช่ง ไอ้นี่กรรมหนัก ไอ้นี่กรรมหนัก มันมีแต่คนสาปแช่งผมอาจารย์ เอ็งทำกรรมหนักเอ็งทำกรรมหนัก แล้วทำยังไงอาจารย์ ไปปล่อยกบ อาจารย์มีแต่เรื่องปล่อยอะไรก็ปล่อย ปล่อยกบปล่อยปลาปล่อยอะไรผมไม่เห็นมีปล่อยไม่เห็นดีเลย ครบสิครับเอาให้ครบสิ ปลาหิวไหม ให้ทานยัง ให้อาหารปลายัง ทานศีลภาวนาครบอีกยังแล้วผมสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยนะบอกไว้ก่อนนะเทวดามาช่วยทันทีนะถ้าท่านมาอ่านตำราหมอซันนะแล้วมาถามหมอซันหมอซันบอก ทานเนี่ยแก้ได้ทุกอย่างทำแท้งยังแก้ด้วยทานเลยบอกให้ แล้วผมทำแท้งยังแก้ด้วยทานเลยหมอซันบอกเนี่ยแล้วผมตกตำแหน่งไพ่เพจใช่ไหมไพ่วิญญาณเด็กตามไปทำแท้งมา หมอซันบอกเลยไปถวายสังฆทานพระไตรจีวรและพระปางสะดุ้งมารทองเหลือง5 นิ้วไปถวาย แล้วหมอซันก็เปิดไพ่เสี่ยงทายคุยกับผีเด็ก ข้าพเจ้าขออัญเชิญวิญญาณเด็กผีชื่อตัวนี้ตัวนี้นามสกุลนี้ เนี่ยใช่ไหมสำนบนามขึ้นมาเปิดไพ่ขึ้นมาเหมือนเล่นผีถ้วยแก้ว เปิดขึ้นมาปุ๊บไม่ยอมเว้ย ผีไม่ยอมพอเปิดขึ้นมาอีกทีบอกเดี๋ยวจะถวายชุดนี้ปุ๊บยอม พอยอมปุ๊บตั้งชื่อให้เขาด้วย นะครับตั้งชื่อให้ด้วยชื่อมั่วๆซันตั้งเอง ชื่อเชอรี่ชื่อน้องแอนณเดชน์ตั้งไปเรื่อย ซันตั้งไปเรื่อยจะชื่อนี้นะ ส่วนมากลูกดวงจะโอเคโอเค อาจารย์ขาโอเคค่ะ หมอซันก็ตั้งไปเรื่อยณเดชน์จอห์นวิกจอห์นวิกชื่อจอห์นวิกเด็กผู้ชายเปิดไพ่มาเป็นเด็กผู้ชาย จอห์นวิกรับรองเท่นะซื้อปืนถวายด้วย ซื้อปืนให้เด็กด้วย วางได้เลยอาจารย์ ถวายพระปางสะดุ้งดวงเปิด เอาสิ่งเหล่านี้เขาปิดกั้นอันนี้เป็นความเชื่อนะครับแต่ว่าเราก็เปิดดวงชะตาไงครับผมแต่เรื่องแบบนี้ดูได้ไม่เป็นไรแต่อย่าลึกกว่านั้นพวกกองก๋อยกึกเกยอย่างนั้นหมอซันไม่ดู อันนั้นมันแรงไป นะครับผมแล้วก็พบเหรียญพระปางสะดุ้งมารปางสะดุ้งมารพบติดตัวไว้อะไรเงี้ยผมเป็นเหรียญแก้กรรมเอาอันนี้เป็นความเชื่อ มาไหนๆแล้วขายด้วย250บาทนะครับเหรียญเก่านะเหรียญเก่านะครับผมนะเดี๋ยวมีคนพิมพ์อีกอาจารย์ขายของ ไม่ขายจะเอาเงินที่ไหนไปทำบุญวะ แล้วไงไปยืนดูเขาทำบุญเหรอโอ้อาจารย์ไม่ทำเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะ อยากจะทำเราไม่มีตังค์ เดี๋ยวแป๊บนึงไปขายของก่อนไอ้นี่ไม่ให้เราขายด้วยเว้ย แล้วบอกเราขายของแท้ไม่ได้ขายไอ้นี่นี่ แล้วผมเหรียญก็เหรียญเก่านี่ นะครับผมแล้วผมของก็ของดีนี่แล้วผมมันเป็นทักษะของเราเป็นความถนัดเนี่ยชอบเครื่องรางของนั้นก็ทำในสิ่งที่เราชอบ นะครับผมไม่ขายหมูปิ้งมาให้อาจารย์ไปขายหมูปิ้งอาจารย์ขายไม่เป็นหรอก นะบอกอาจารย์ผมขายหมูปิ้งได้ วันละหมื่น นะผมเดือนละเป็นแสน 4-5 แสนโอ้โหทำไม่เป็นหรอก แบกก็ไม่ไหวปิ้งไหม้หมดแน่นอน เพราะมันเป็นงานถนัดหมอซันก็ต้องทำสิ่งที่หมอซันถนัดใช่ไหมก็ถูกต้องแล้วไง เครื่องรางหมอซันก็แบ่งเครื่องราง ได้เงินไปทำบุญ นะครับผมแล้วผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็ม อยู่ให้เป็นโลกนี้มันอยู่โหดร้าย นะครับต่างคนต่างความคิดหนึ่งชีวิตล้านความฝัน หนึ่งเธอคนนั้นให้เธอคนเดียว ผมรักทุกคน love love แล้วผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับอยู่ให้เป็นครับผมโลกนี้มัน นะผมไม่มีใครที่ perfect ไม่มีใครชอบเราทุกคนหรอกเราแค่อยู่แบบอยู่ในธรรมะอยู่ในธรรมะอยู่ในศีลนะใครไม่ชอบธรรมะของเราก็เรื่องของเขาเราอยู่ในครูบาอาจารย์สอน ศีลทานศีลภาวนาถ้าอยู่ในศีลนะไม่เกิดโทษแน่นอน นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีจงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับ ครับผมครับขอให้ท่านแช่มชื่นแล้วกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นครับท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289 1คำถาม200บาทส่งคลิปให้ ขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ